ผมรักเมืองไทยและอยู่เมืองไทยมาหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยและอยู่เมืองไทยแล้วมาตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยและก็ดูสวยดีออกไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งสนใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัด ไม่อยากกลับแล้วสิ มาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่
สุขีเรามาอยู่เมืองไทยถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย
เฮ้ย
ถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย
ไอ้เหี้ยคนสาวเอ็นเป็นต่างด้าวอ่ะ
ถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย
ลองเข้าไป
เอาอย่า
มึงถ่ายทำเหี้ยเลย ผมรักเมืองไทยและอยู่เมืองไทยมาหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยและอยู่เมืองไทยมาหลายหลายปีเช้านี้นึกครึ้มจะอยากเช่ามอไซค์ไปเที่ยวกะลี
กาลี แล้ว
<laughs>
ในเราโอ้ดี
พอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยน่ะมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือลอยดีลอยดีชอบพอกันชอบลังตาชาวเรือดีกว่าเราบอกเขาทีชอบงานเอ้ย
ชอบ ชอบหลังตาชาวเรือไม่ว่าเราออกเข้าที
ฝรั่งบอกเขาที
เอาเลย เลยสบายสบาย
แจ๋วเลยนี่แหละครับมึงกูเธอชอบลอกลุงและลุงบอกจะทำยังไงแจ๋วเลยเสรีที่จังอนาคตไม่มีกระตังเลยชอบกระจุยกระจายแจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
จ้าเลย ไอ้เด็กโกเดินไทยแลนด์เอาวันหนึ่งคนบ้านอ่ะเอาเดิน
เฮ้ยเจ้าบ่าวเฮียอะไรวะเนี่ย See in Thailand, I want to shop your Thailand. I want to go with partner, need the phone and meet the sea and wow! Welcome to Thailand, motherfucker. ไอ้เหี้ยขอกูหน่อยนานๆทีนะ งานเข้าฝรั่งละสีพาสปอร์ตที่มีแล้วมันหายไปไหน รีบไปว่าว่าใจดีตามคืนให้ทีได้ไหมไม่เกินละสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ตแค่นั้นได้ไงคนไทยนี่เขาว่าสุดยอด
ไอ้เขาจะออกกันรู้สึกปลอดภัยถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขทีเรามาอยู่เมืองไทย
จะเข้าจะออก อ้าวป้าแหววครับ
ถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขทีเรามาอยู่เมืองไทยถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขทีเรามาอยู่เมืองไทย
เอามีแซวแม่มันด้วย ขอมือหน่อยครับป้าแหววป้าแหวว
ถ้าเรามาอยู่เมืองไทยแล้วสนุก
ขอมือนิดหนึ่งเอง เฮียมาไกลก็ขอหน่อยนะ มามาเลยมา
อ่ะชะชะ
มา เอาพร้อมกันนะ เอา Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาติสู่ดินแด เสรีลงไว้เมื่อใครละไม่มีแล้วเขามาเที่ยวกันได้อะไรก็ตายอะไรก็ตาย
นี่แหละ
เมืองไทย โอ้ยเยอะ มาสามวันสี่วัน
วันนี้ใครไม่เต้นนะครับขอเป็นหนอนแล้วกันนะฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
หมดคิวแล้วไอ้เหี้ย
ผมรักเมืองไทยเราไปอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทยแล้วมาตั้งนานหลายปีผมรักเมืองไทย
เราไปอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วไปอยู่เมืองไทยแล้วตั้งนานหลายปี อ่ะได้กันต่อเลยนะครับสำหรับเพลงนี้
แหมสนุกจังเลยมึง